หากพูดถึงมาลดีฟเมืองไทยนะครับ เชื่อว่ากาญจนบุรีเนี่ยจะต้องผุดขึ้นมาในความคิดนะครับ เพราะว่าที่พักสไตล์มาลดีฟเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายแห่งนะครับผมก็เป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพาทุกๆท่านมาดูนะครับมาลดีฟเมืองไทยที่หรูหราที่สุดนะครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาจนถึงที่พักแล้วนะครับ ที่กาญจนบุรีนะฮะเขื่อนศรีนครินทร์ที่พักของเราก็ชื่อว่า C9 Resort นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
การเดินทางจากกรุงเทพนะครับใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะไปตามเส้นทางมุ่งหน้าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับผมอำเภอศรีสวัสดิ์เมื่อไปถึงก็จะเจอลานจอดรถของทางรีสอร์ทนะครับสามารถจอดได้เลยหากกลัวหลงแนะนำ Google Map นะครับก็จะพาไปถึงที่หมายแน่นอน จอดรถแล้วอย่าเพิ่งตกใจว่าไหนล่ะคือ C9 นะครับเพราะว่าสุดสายตาที่เราเห็นจะเจอแนวต้นไม้ แล้วก็ทางเข้าที่มองดูกับคล้ายถ้ำนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเดินเข้าไปเช็คอิน แล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับวิวที่สวยงามได้เลยครับ
เป็นบรรยากาศของทางห้องพักนะครับ C9 Resort ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่ เป็นโซน North จะมีโซน North กับโซน South ตรงโซน North เนี่ย ก็จะเป็นแบบห้องพัก 2 ห้องติดกันอยู่ในแพเดียวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นแบบห้องเดี่ยวรวมๆคนเดียวเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็บรรยากาศค่อนข้างเป็นส่วนตัว แล้วก็จะเห็นรีสอร์ทเพื่อนบ้านนะตรงนี้ นะครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีอ้าวอันนี้ก็จะมีพ็อปต่างๆนะครับ มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็จะมีพวกชูชีพโทรทัศน์ค่อนข้างครบเลยนะครับ ห้องก็กระทัดรัดนะ ก็ลองมาดูกันใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สักหนึ่งวันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ
สำหรับ C9 Resort นะครับก็ถือว่าเป็นที่พักที่เปิดใหม่นะบนผืนน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับผมเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อ 25 ธันวาคม 2560 ที่ผ่านมานะครับก็ประมาณ 4-5 ปีก่อนโควิดแป๊บเดียวเองนะครับโดยชื่อ C9 เนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากชื่อภูเขา C9 ในพันธสัญญาแห่ง C9 นะครับหรือตูซีนานะครับในภาษาอาหรับเปรียบเสมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งโมเสสนะครับได้ขึ้นไปรวมสติไตร่ตรองและก็เสริมพลังแก่ร่างกายและจิตวิญญาณนะก่อนกลับมาปฏิบัติภารกิจอันใหญ่หลวง ซึ่งหากได้มาเยือนและก็สัมผัสความสุขสงบและความงามของที่นี่แล้วนะครับเชื่อว่าเราเนี่ยก็จะได้พักผ่อนและเติมไฟให้กับ ตนเองนะสมกับชื่อแน่นอนนะกิจกรรมที่นี่นะครับก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น พายเรือคายักชมความงามของทางเขื่อนศรีนครินทร์นะครับหรือว่าจะเป็น พาย SUP board ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมมากเลยนะในการพาย SUP board นะครับเพราะว่าจะต้องปรับตัวในการยืนนะซึ่งค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับ คนที่เล่นมือใหม่นะครับบรรยากาศนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะรอบๆนะครับที่พักนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่พักที่สวยงามแบบนี้นะครับในบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์ด้วยนะ
ใครเขาจะไปล้อป่าน ป่านออกจะสวยแข็งแกร่งขนาดนี้
เนี่ยรอแล้วหนึ่ง
ไม่ได้ล้อล้อที่ไหนอ่ะ อ่ะยืนเร็ว
เดี๋ยวก่อน มันยากนะ
สบายมาก โอ้โห เฮ้ยเก่งว่ะครั้งแรกก็ยืนได้เลยไหนหัดมาสิ โอ้โหน่ารักมากๆดูสิขาเธอช่างทรงพลังเหลือเกิน <laughs> หยอกหยอก เฮ้ยเท่อะ ผู้หญิงอะไรโคตรเท่เลย
อ่ะเออเออเออ เฮ้ยขอโทษค่ะ โอ้ยเก่งจัง
แดดล่มลมตกนะครับผมก็เราก็มาฝากท้องกันกับที่ห้องอาหารนะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะซีโมเน่หรือเปล่านะ ก็เป็นบรรยากาศที่กึ่งๆคาเฟ่นะครับที่นี่เนี่ยก็มีทั้งกาแฟแล้วก็เบเกอรี่จำหน่ายด้วยนะครับสำหรับอาหารนะมื้อค่ำเราฝากท้องกันที่นี่ทุกๆเมนูนะ โอ้โห ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับผม
อาหารของเราในวันนี้นะครับ ต้มยำปลาคัง ขาหมูเยอรมันนะครับ recommend เลยและนี่อะไรนะ
เออผักบุ้งผักบุ้งทอดยำ ผักบุ้งกรอบ กุ้งสดหรือเปล่า
ผักบุ้งกรอบกุ้งสด
เออ
สั่งมาเองก็ลืมเอง
จำไม่ได้แล้ว
บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะต้องบอกว่าสวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างล่างนะบริเวณที่ใกล้ๆกับผืนน้ำหรือว่าจะเป็นบนบกที่มีความสูงอยู่ด้านบนนะครับผมบริเวณข้างบนเนี่ยก็จะมีนะทั้งล็อบบี้ซึ่งอยู่บริเวณชั้นบนสุดนะครับซึ่งก็ไล่ระดับลงไปนะครับเป็นข้างล่างนะเป็นชั้นบาร์เครื่องดื่มห้องอาหารตามลำดับนะครับซึ่งจากล็อบบี้เนี่ยเราก็จะมองเห็นวิวของ C9 ได้แบบเต็มเต็มตาเลยนะครับตัวที่พักเนี่ยก็ออกแบบเป็นในสไตล์โมเดิร์นนะ เน้นโทนสีดำน้ำตาลเทาช่วยให้ดูเรียบหรูนะครับแบบสุดๆเลยนะเพิ่มความสบายในการพักผ่อนให้ดูสมกับคอนเซปต์สไตล์มาลดีฟด้วยนะครับผมการทอดตัวออกไปในผืนน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับโดยมีทางเดินด้านหลังเนี่ยเป็นห้องพักนะครับเป็นตัวเชื่อมนะครับด้านหน้าห้องพักเนี่ยก็จะมีระเบียงนะครับที่เมื่อเปิดประตูออกไปก็สามารถรับลมเย็นและก็สัมผัสบรรยากาศสวยๆของเขื่อนศรีนครินทร์ได้แบบใกล้ชิดเลยนะสามารถกระโดดลงน้ำจากที่พักเราด้วยก็ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าประทับใจนะครับสำหรับเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ออกจากที่พักนะครับที่ซีนา Resort หากใครยังไม่อยากจะกลับบ้านก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกสถานที่ท่องเที่ยวนะครับให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวกันนั่นก็คือสวนสัตว์นะครับซาฟารีพาร์คซึ่งเป็นสวนสัตว์แห่งแรกนะของทางกาญจนบุรีด้วยนะครับหากพูดถึงประสบการณ์การเที่ยวสวนสัตว์ในแบบที่เคยเจอแล้วนะครับเช่นเดินหรือนั่งชมสวนสัตว์แต่ละชนิดที่อยู่ในกรงขังนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่ซาฟารีพาร์คแห่งนี้นะครับจะให้ความรู้สึกอีกแบบนะครับคือได้ใกล้ชิดกับสัตว์มากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นในโซนเสือสิงโตม้าลายยีราฟนะครับจุดเด่นคือยีราฟจะยื่นหัวเข้ามากินอาหารของเราในรถนะครับให้ได้ถ่ายภาพกันแบบใกล้ชิดเลยสนุกแล้วก็ตื่นเต้นร้องกรี๊ดกันทั้งรถเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีแบบทัวร์ยีราฟที่เป็นแบบทัวร์ private ให้ด้วยนะครับที่ให้บริการรถส่วนตัวนำเที่ยวสามารถใกล้ชิดกับทางยีราฟและม้าลายได้มากขึ้นอีกด้วยรับรองว่าจะเกิดภาพประทับใจกลับบ้านไปอย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับราคาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยต่อท่านก็ตกคนละ200นะครับก็ถือว่าเป็นค่าอาหารน้องๆนั่นเองก็ถือว่าจบทริปสมบูรณ์นะครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะในการรีวิวที่พัก C9 Resort กาญจนบุรีนะครับแล้วพบกันใหม่เมื่อออกเดินทางในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ